ข้อควรระวังในการ Upgrade ประกันสุขภาพเล่มใหม่ แทนประกันสุขภาพเล่มเดิมนะคะ ทุกวันนี้นะคะค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะคะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีเลยนะคะ แล้วโรคใหม่ๆก็อุบัติขึ้นนะคะทำให้ประกันสุขภาพเล่มเดิมของเรานะคะ วงเงินอาจจะไม่ครอบคลุมโรคบางโรคนะคะทำให้หลายคนนะคะคิดจะ Upgrade นะคะโดยการซื้อประกันสุขภาพเล่มใหม่ เพื่อที่จะได้นะคะวงเงินที่คุ้มครองมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ข้อควรระวังก็คือว่าโรคนะคะที่เราทำการรักษาในประกันสุขภาพเล่มเดิมนะคะ ถ้าเราไปเปิดเล่มใหม่นะคะ ก็จะถูกยกเว้นความคุ้มครองทันทีเลยนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจะเก็บประกันสุขภาพเล่มเดิมเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในในโรคที่เป็นมาก่อนที่จะทำประกันสุขภาพเล่มใหม่นั่นเองนะคะ เช่นในกรณีว่า เราทำประกันสุขภาพเล่มใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พ้นระยะเวลารอคอยแล้วแต่อยู่ในช่วงที่ว่าเจ็บป่วยนะคะสำรองจ่ายนะคะ พอเราเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว ยื่นเคลมบริษัทเขาตรวจสอบนะคะว่าโรคที่เราเข้ารักษานะคะเป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันสุขภาพเล่มใหม่ บริษัทเขาก็อาจจะยกเว้นโรคนั้นของคุณได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจะเก็บประกันสุขภาพเล่มเดิมเอาไว้ก่อนนะคะ ให้แน่ใจก่อนว่าประกันสุขภาพเล่มใหม่นะคะ ให้ความคุ้มครองแน่นอนแล้วก็ครอบคลุมนะคะ ทุกโรคนะคะ แล้วเราค่อยตัดสินใจ ยกเลิกหรือว่าเก็บไว้เองนะคะ เพื่อผลประโยชน์ในการรักษาของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมนะคะว่าในการ Upgrade ประกันสุขภาพเล่มใหม่นะคะ เราก็ควรจะทำแบบระมัดระวังนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของเรานะคะ ถ้าหากเรา ยกเลิกทำไปเล่มเดิมทำไปก่อนนี้นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะเสียความคุ้มครองไปและก็ไม่สามารถที่จะนำกลับมาได้นั่นเองค่ะ